เราอยู่ในใจนะครับสิ่งที่อยู่ในใจก็คืออยากจะให้โลกของเรามันอยู่กับเราไปจนนิรันดร์มา เชื่อว่าสาวๆแถวนี้น่าจะร้องเพลงนี้ได้นะครับ โดยเฉพาะนะครับ วัยรุ่นทั้งหลายนะครับ แค่ได้มองตาเธอในวันนั้น จากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิต ที่เคยโดดเดี่ยว ให้มีความหมาย ไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ ไม่ให้ไกลกัน ข้างบนก็ช่วยร้องได้นะครับ จากที่เคยเย็นชาก็หวั่นไหว จากเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคยสิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจเลยเธอบอกกันให้รู้ เปลี่ยนชีวิต ฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร ช่วยกันหน่อยได้ครับ ไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย จะเป็นคนดูแลเมื่อเธอล้มจะเป็นลมโอบเธอเมื่อร้อนใจมีปัญหา มากมายเพียงไร เรามีกันไม่แพ้ ต่อไปนี้สัญญา จะเกิดอะไรกับเธอแล้วได้ลองไหม ไม่เห็นมีเสียงเลยเอาทุกคนช่วยหน่อยแล้วมา ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย ผมชอบเวลามีมัสคอตนะครับมันดูน่ารัก ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยเข้าเข้ากับเพลงเท่าไหร่นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับอ่ะทุกคนช่วยมัสคอตร้องเพลงหน่อยแล้วหนึ่งสองสามฉันไม่เคยรัก ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจให้เธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย ผมรู้สึกว่า ถึงแม้อาจจะไม่เข้ากับเพลงเท่าไหร่นะฮะแต่ก็รู้สึกดีนะครับเพราะว่า อันนี้ทันตัวอะไรนะฮะ ซี เอฟ ซี นะครับอันนี้ก็จำเอาไว้นะครับว่าอย่าไปยุ่งกับมันนะครับ เนี่ย ซี เอฟ ซี ต้องเอาออกไปนะครับออกไปเราไม่รักเนี่ย <laughs> อันนี้คือตัวอะไรครับ อันนี้คือ Ozone ใช่ไหม
ต้องรักไว้
เหลือตัวนี้ อันนี้ตัวนะ no เอฟ ซี นะ no ซี เอฟ ซี นะครับ ผมต้องบอกว่าหลายๆคนนะฮะที่อาจจะ ยังไม่ได้รับรู้เรื่องนี้นะครับ นะฮะก็หลายๆคนที่เดินผ่านผ่านมานะครับอาจจะเพิ่งตื่นนะครับหรือว่าอาจจะเพิ่งมาถึงนะครับก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าวันนี้เราทำอะไรกันนะครับก็จริงๆแล้วก็คงจะพูดถึงเรื่องของ Ozone นะครับแล้วก็วัน Ozone สากลในวันที่สิบหกกันยายนที่จะถึงนี้นะครับ ซี เอฟ ซี มันยังไม่ไปอีกนะครับเลยเข้าไปกันหมดแล้ว <laughs> ให้ทายว่าข้างในเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ ทำไมรู้ล่ะ เอาเป้าตุง <laughs> ใครพูด นะฮะอ่ะนะครับก็วันนี้นะครับเราก็จะมีอีกหนึ่งเพลงนะครับซึ่งจริงๆผม